เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจครั้งใหญ่จากคนบันเทิง ที่ทำให้แฟนเพลงและคนไทยทั้งประเทศต่างซาบซึ้งค่ะ นักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชนก้องห้วยไร่ ไม่เพียงแค่ร้องเพลงปลอบใจ ให้กำลังใจคนฟังเท่านั้น แต่ยังลงมือช่วยเหลือพี่น้องชาวอีสานใต้ ที่กำลังเดือดร้อนจากสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยการควักเงินส่วนตัวจำนวนมหาศาลถึง 1 ล้านบาท ตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือน เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา พื้นที่ชายแดนอีสานใต้เต็มไปด้วยความโกลาหล ประชาชนจำนวนมากถูกบีบบังคับ ให้หนีออกจากบ้านไปอยู่ศูนย์อพยพชั่วคราว หลายครอบครัวต้องนอนกลางดินกินกลางทรายอย่างยากลำบาก ขาดทั้งอาหารและน้ำสะอาด ซึ่งเรื่องนี้ไม่รอดพ้นสายตาของก้องห้วยไร่ ที่ติดตามข่าวสารและเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องอย่างใกล้ชิด ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว ประกาศชัดเจนว่าห้วยไร่อีหลีน่าเฟสติวัลมอบ 1 ล้านบาททำโรงทานผู้อพยพชายแดนอีสานใต้ พร้อมแนบสลิปการโอนเงิน ให้เห็นกันชัดๆว่า ทุกบาทมาจากความสำเร็จของเทศกาลดนตรี ที่เขาจัดขึ้นก่อนหน้านี้ เพื่อส่งกลับคืนสู่สังคมในยามวิกฤต หลังจากโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนเพลงและประชาชนทั่วไป ต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นจำนวนมาก หลายคนเขียนข้อความขอบคุณก้องห้วยไร่ ที่ไม่เคยมองข้ามความทุกข์ยากของคนไทย และยกให้เขาเป็นฮีโร่ตัวจริง ที่ช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บรรยากาศในโลกโซเชียลเต็มไปด้วยความอบอุ่น หลายคนแชร์โพสต์ของก้องต่อไปเป็นพันๆครั้ง พร้อมติดแฮชแท็กก้องห้วยไร่ฮีโร่ใจบุญ ช่วยเหลืออีสานใต้ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัย สิ่งที่ก้องทำในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้หลายชีวิตมีอาหารและน้ำดื่มในยามวิกฤต แต่ยังเป็นการย้ำเตือนให้คนไทยทุกคนเห็นว่า ในยามลำบากเราสามารถยื่นมือช่วยกัน ไม่ว่ามากหรือน้อย ทุกการช่วยเหลือล้วนมีค่ามากกว่าคำพูดใด ๆ และก้องห้วยไร่ก็ได้ทำให้เราเห็นภาพนั้นชัดเจนอีกครั้งค่ะ